เป็นไรอย่าชายชานักหนาวะเหี้ย
เอาจริง
Contenders, we're all set. You're about to deploy.
มาไปถึงภาคลีเจียน นี้ฉันจะอยู่กับนายสักพักนะ ไทย เขาข้ามจักรวาลไปดู บัดดี้ไฟท์ กับเขามีอยู่เนี่ย
แชมป์ คือตอนนั้นเราเป็นเรื่องของกูแต่ จะไม่รับสาย
ซีซั่น1ตอนที่4ไอ้เหี้ย
เอา
ข้ามจักรวาลไปดูบัดดี้ไฟท์อยู่
ทำไมไม่เติมเน็ต อ๋อ โอเค
ใครก็อยู่นะ
ฮะ กินหมูกระทะอีก
ในภาคลีเจียนฉันจะอยู่กับ
เออตายซะเออ
ลีเจียนฉันจะอยู่กับนายสักพักนะทำไมล่ะ
คือ คนไม่ได้ เว้ย
Contenders, get ready.
เขาก็ไม่มาไม่ ปาไป 1 ชั่วโมงยังไม่มาเลย
Pods are about to launch. Choose your drop location carefully, players.
เออเติมเน็ตมาด้วยเน็ตตอนประมาณ
เขาข้ามจักรวาลไปดูแข่งบัดดี้ไฟท์กับ
ดึกๆอ่ะ ไม่ใช่ตอนนี้
Time to play, contenders.
อุ้ยแม่งตัดสาย
Eliminate all other contenders or secure the crown to win.
ใส่แผ่นเล่นมาเวลสไปเดอร์แมนนะ
ใส่เลย
เดี๋ยวกูจะใส่แผ่นเล่นมาเวลสไปเดอร์แมนแล้วนะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ไม่ต้องรอแล้ว
สัตว์กูต้องมานั่งเล่นมาสไปเดอร์แมนสักรอบ มีเรื่องมีเรื่อง
เรื่อง อุ้ยอุ้ยเอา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 เออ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 
เชี่ยกูเล่นจบไปแล้ว นั่นมาแล้ว
I'm hit.
กูเล่นจบได้แพลตติ นัมมาแล้วนะยังจะให้
Let's take it.
สัตว์
กูเล่นอีก
Hope this helps.
เอาไม่จับนะ
Ready.
ยังจะให้กูเล่นอีกเนาะสัตว์ตอนที่ว่ากูเล่นจบไปแล้วได้แพลตตินัมมาแล้ว
เอา
Shots fired.
ฟอร์ตไนท์อัปเดตอะไรอีกวะ
Contender on the board.
Cool.
โ
วาย
อ้ย เนาะ
How's this?
No
Warning! Sectors will soon be collapsing.
น้องก็น่ารักจังมีแฟนยัง
ไอ้นี่ก็ช้าไป
เออ
เนาะ คือแบบช้ามาก เออดีแล้วแหละ จบไป ดีแท็ก คือชื่อปืนมันชื่อดีแท็กเลย
Here we go.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
Let's play. Better than nothing.
อาจารย์ ยอมโดนส้นตีน
วิ่ง น้องวิ่งสุดชีวิต
Baiklah.
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
ไปที่ลองคนที่รอ ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
มาเลยสไปเดอร์แมน
The cooldown accelerator event is about to start.
ต้องทำตามเลย
ถามว่ารูปที่กูแชร์มันคืออะไร กูไม่รู้จะตอบยังไง รูปที่กูแชร์ ใจแอนสีฟ้า ครับนี่
How's this?
ครับนี่
อ้าว กำแม่งหัวเลย
มันเป็นการ์ตูนเฉยๆ
อุ้ยยังไม่หนีอย่างกู
มันเป็นการ์ตูนเฉยๆสบาย
วาย
Be aware of your location, contenders.
อุบาไปแล้ว
Sectors are starting to collapse.
Not ready yet.
พระเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วยกูด้วย
ตอนไหนได้ถูก shutdown โดย Apple
อะไรวะ
มึงไม่รู้เหรอ
The cooldown accelerator event is ending.
อะไรใช่ เปล่า
ที่ Fortnite มันไม่มีใน App Store แล้ว
ฟอร์ไนท์เหรอ
เออ
แล้วมันอยู่ในไหนล่ะทีเนี้ย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ใน App Store แล้วใครที่มี Fortnite อยู่ก็รอดไป
Too close for comfort.
กูจะหัวร้อนแล้ว
Let's play. Uh-oh, I'm in trouble.
อุ้ยเหี้ยอุ้ย
Oh, I need to take cover.
50 contenders on the board.
I need to heal up.
พี่จูเก่งนะ ไหวเหรอ
มาเลยสไปเดอร์แมนต้อง เป็นที่แล้ว
A sector has collapsed.
Ah, not looking great.
อ่ะ ตามทันแล้วกู
How's this?
Reload.
โอ้โหจัดเลย
Oh, miss me. Shoot, where did that come from?
ไม่รู้นะ พอดีว่าเล่นเกมจุกมาบ่อยขอโทษที ฆ่ายากหน่อยนะน้อง
เนี่ยเดี๋ยวมาเวลเดี๋ยวเกมมาเวลใหม่
กูบอกมึงฆ่ากูยากหน่อยนะ
Sectors are about to collapse.
ไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวมาเวลจะมีเกมใหม่นะมาเวลอเวนเจอร์เนี่ย
กูจะไม่ไหว
Level up.
เหรอ
พ่อพี่จะซื้อมาเวลอเวนเจอร์มาเล่น
Naik tara.
มันเปิดนะ
แบบนี้ก็ดีดูว่า ข้างในเหรอ
กูเล่นมาเวลสไปเดอร์แมนไม่เป็นเลยเหี้ยไม่ใช่
Just reload. Baiklah.
เลิกเล่นนานแล้วไงไม่ใช่อะไร แต่กูยังแบบเก็บไว้อยู่ เหี้ย หยุดแป๊บ ไปปะ ตกตึกไปมึงอะ
ไหนหมดวะ
Hope this helps.
อ้าว โหแม่ง แมปใหญ่เท่าลูกกระดอไอ้เหี้ย
กูว่ากูได้เล่นพรุ่งนี้ว่ะเหี้ยดูจากสภาพแล้ว
Warning, watch out for collapsed
หลังจากกลับมาจากเรียน
ได้ยัง
sectors.
เสร็จเลยนะ โอ้โหคงน่าจะได้เล่นพรุ่งนี้ดูท่า
เฮ้ยชิบหายแล้วกู เฮ้อ ไม่หนาพ่อง
The supply crate event is about to start.
Let's play.
มันอยู่ไหนวะ
พี่ปอเขาก็เล่นไม่เล่นกับเขา
อุ้ย ไอ้ดับน้อง
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
ๆดับ ไม่ไหวแล้ว
พี่ปอเขาก็ออนก็ไม่เล่นกับเขาเนาะ
How's this?
ไม่เอาจะไม่
มึงก็เล่นกับเขาด้วยก็ได้ขนาดกูยังเล่นกับเขาเลย สัตว์เขาก็เล่นคนเดียวเนาะเขาไม่มีเพื่อน
I'm hit. Too close for comfort.
สารเขาหน่อยเหี้ย วิ่งไปเอา
The supply crate event is ending.
ที่เขาไปเอาเฟสเนี่ย ปืน เลเซอร์ ปืนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์ที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่
ชิบหายแล้ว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 
Let's play.
ขอบคุณ มากขอบคุณมากครับน้องชายไปแล้วน้องชาย
Miss me. Oh, tak mengapa.
Be alert, contenders.
บอกแล้วค่ะกูยาก
A sector has collapsed.
ครับ ครับผมครับ โล
Ow, ow.
วิ ไม่ดี เดี๋ยว
Oh,
รอน้อง
I'm hit.
อารมณ์นี่เสียอยู่อีกแล้ว
That's not ready yet.
ไม่รู้อ่ะ
Warning. Sectors will soon be collapsing.
ยากค่ะมาจากมาแต่แค่มา ให้มาพอ
Doing real bad. Too close for comfort.
พอมึงให้มาพอมึงพอมึง มาพอมึง
โอ้โหตัด
Hope this helps.
อย่าหาทำ ลุกไปนี่แหละบอกเลย พากูได้พากูดิ พากูดิไปเร็ว
That come from?
ก็มันเก็บต่อ
A sector has collapsed.
Load it up.
เอา แม่งเลิกตามกูเฉยเลยอะไรอ่ะ
The health kit event is about to start.
อะไรอ่ะ โอ้
จริงๆก็เล่นกับไข่ตุ๋น ก็ได้
Be aware of your location, contenders.
ลืมไอ้ไข่ตุ๋นมันย้ายไปเล่นเกมนั้นแล้ว
Sectors are starting to collapse.
ตุ่นเหรอ ไอตุ่นเหรอ
เป็นแล้ว
ดูดิกูอยากเล่นคนเดียว เป็นโลก เป็นโลก โลกเล่นคนเดียวนี่
ก่อนไหนแม่งตายเนี่ย เหี้ยแม่งหายไปเลย แหกกฎของ Apple เยอะเกินไป
ใช่วะ
Nangapa.
แค่
มันมีกฎใน Apple ในกฎใน Apple Store
End of the line.
อยู่ไม่รู้จำไม่ได้จำไม่หมด เนี่ยกำลังไลฟ์สดนี่เนี่ยไอ้อะไรวะที่ว่า อย่าทำให้ปี2020ให้เป็นเหมือนปี2000ไอ้1982ไอ้84อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
เฮียเฮีย
ตอนยังมี2,000คนดูอยู่
ไอ้ตุ่นมันก็นั่งเล่นฟอร์ไนท์อยู่นี่
ถ้าเลยอันที่มันเล่นได้อะ ห้องนี้ครับ
พี่รู้ป่ะ
Find out the latest news concerning events, promotions, updates, and everything else that Prisma Dimensions thinks you should know.
วันหนึ่งอะ ทุบโทรศัพท์ประมาณพันรอบเลยเว้ย เพราะอะไรรู้ ป่ะ คือมันจะ มักมี
This is our premium shop.
พวก แบบ โทรมาไม่ทักมาถามโทรมาเลยอะ
It features a rotating selection of gear, champions, outfits, emotes, melee weapons, and much more.
ทุบโทรศัพท์เลย ไม่สนแล้วอะ ทุบเลยอะตุ้มดังทุบเลยอะโรงเรียนที่ไหนทุบหมดอะ ยกเว้นที่สาธารณะคนเยอะๆจริงๆอะจะไม่ค่อยทุบจะทุบเบาๆ แต่อยู่บ้านคนเดียวโหบอกเลยว่ากูทุบ นี่PUBG ได้ข่าวว่าแต่งปืนแบบนี้แล้วนี่ไอปากกระบอกปืนแล้วก็ลำกล้องปืนกล้องเล็งพานท้ายกิฟหลังแมกกาซีนลำ ใต้ลำกล้องแล้วก็เลเซอร์กับเปิดปีก มันยังไม่เข้าในโทรศัพท์อ่ะเลย
รู้กันไหมเนี่ย
เชิญพี่เขาเข้าตี้มาไหมพี่ปอนอ่ะ เดิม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  พี่หูพี่เขาเล่นมา2 ชั่วโมงกูเพิ่งมาเอง เพลง We Are Number One ตายแล้วเหรอวะคนแต่งเพลงอะ กรรมเพลงในดวงใจใครหลายๆคน
เสียดายคนเล่น Xbox นะ
ทำไมอะ
กูเสียดายคนเล่น Xbox นะ Marvel เกม Marvel Avengers ไม่มี Spider-Man ส่วนคนที่เล่นใน PS4 จะได้ Spider-Man
ฉันละสงสารเธอเหลือเกิน
อย่างน้อยมันก็บอกว่าออกปีหน้า
เนาะ I got ghosts in my head.
ต้องหาทำคือก่อนมันจะมาใช่ไหมเนี่ย พรุ่งนี้จะเรียนแบบชิวๆหรือไม่ เออ
It's good to see you, contender. Are you ready to test yourself in Solo Crown Rush? Just you and your wits against all other